Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
I hope and pray that what we share today will encourage your faith.
ผมก็อธิษฐานและก็หวังว่าสิ่งที่เราจะแบ่งปันกับคุณในวันนี้จะเป็นการหนุนใจความเชื่อของคุณนะครับ
So just pay attention for a few minutes.
ก็อยากจะให้คุณเนี่ยได้ตั้งใจฟังถ้อยคำของพระเจ้าสักแป๊บเดียว เอง นะครับ
And I know that this will really bless you.
และผมเชื่อนะครับว่าถ้อยคำตรงนี้เนี่ยจะเป็นพระพรให้กับคุณ
One of the misunderstandings there is in the body of Christ
ความเข้าใจอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในพระกายของพระคริสต์นะครับ
is that God will do anything He wants to do in our lives,
คือพระเจ้าเองเนี่ยเขาก็จะทำทุกอย่างในชีวิตของเราแหละถ้าพระองค์อยากจะทำ
whether we want it or not.
ไม่ว่าเราเองต้องการหรือเปล่า
People think that, well, God is sovereign, God is all-powerful.
เพราะผู้คนมักจะคิดว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ไงพระเจ้าเต็มไปด้วยฤทธานุ ภาพ
So whether I want it or not,
ไม่ว่าฉันจะต้องการสิ่งนั้นหรือไม่ก็ตาม
whether I let Him or not,
หรือว่าฉันจะอนุญาตพระองค์หรือไม่ก็ตาม
He will carry out His will and plan in my life.
ยังไงพระองค์ก็จะหาวิธีที่จะทำให้แผนการของพระองค์และจุดประสงค์ของพระองค์สำเร็จในชีวิตของฉันแน่นอน
That's a very dangerous misunderstanding.
คุณรู้ไหมครับว่าตรงนั้นเป็นความเข้าใจที่อันตรายมากๆเลย
If God can carry out His will in people's life without people's cooperation,
ถ้าพระเจ้าเองสามารถจะทำให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จลงในชีวิตของผู้คนได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้ผู้คนร่วมมือกับพระองค์
then God will make sure everybody believes in Christ.
พระเจ้าก็คงจะทำไปแล้วแล้วก็จะต้องแน่ใจว่าเอ้ยทุกคนได้เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว
Everybody will be serving God.
และทุกคนเองก็จะได้รับใช้พระเจ้าด้วย
Everybody will be living right.
หรือว่าทุกคนจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามแนวทางของพระองค์
But we know that that's not true.
แต่เรารู้ใช่ไหมครับว่ามันไม่ได้เป็นความจริงตามนั้น
There are many people who are not saved.
มันมีผู้คนมากมายนะครับที่ยังไม่ได้รับความ รอด
There are many people who are not living in the plan of God.
มีผู้คนมากมายที่ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามแผนการของพระเจ้า
There are many people who are bound by all kinds of wrong things.
มีผู้คนมากมายที่ถูกผูกมัดด้วยสิ่งไม่ดีต่างๆนานา
Right? So we need to understand
เราจำเป็นต้องเข้าใจนะ ครับ
that yes, God has a good plan and good will for all of us.
ใช่พระเจ้ามีแผนการมีน้ำพระทัยที่ดีให้กับเราทุกๆคน
But we must understand that God created us with a willpower.
แต่เราต้องไม่ลืมนะคะว่าพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาเนี่ยให้มีอิสระในการตัดสินใจด้วย
God gave us the power to choose.
และพระเจ้าเองก็ได้ให้อำนาจกับเราในการที่จะเลือกสิ่งต่างๆดังนั้นนะครับ
And therefore, we can cooperate with God or not cooperate with God.
เราเลือกได้นะว่าเราอยากจะให้ความร่วมมือกับพระเจ้าหรือไม่
We can give God a chance in our life or not give Him any chance in our life.
เราสามารถเลือกได้อีกแหละว่าเราจะให้โอกาสพระเจ้าทำงานในชีวิตของเราหรือว่าไม่ให้พระองค์ทำ
Of course, it is not God's will for anybody to go to hell.
คือแต่แน่นอนอยู่แล้วมันไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าที่อยากจะเห็นมนุษย์ทุกคนตก นรกนะครับ
But be saved through faith in Jesus Christ.
พระองค์มีหัวใจที่อยากจะให้มนุษย์ได้รับความรอดโดยผ่านทางความเชื่อในพระเยซู คริสต์
But even though that is God's will,
แต่ถึงแม้ตรงนั้นจะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าก็ตาม
there are many people who die and enter into Christless eternity.
ก็ยังมีผู้คนจำนวนมากมายที่เสียชีวิตไปแล้วตัดสินใจที่จะก้าวเข้าไปสู่โลกที่เรียกว่าไม่มีพระเยซูคริสต์อยู่ตลอดไปชั่วนิรันดร์
It is God's will for everyone to be free from sin.
เป็นหัวใจของพระเจ้าอยู่แล้วที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตอยู่เหนือความบาป
But there's so many people still bound by sin.
แต่มันก็ยังมีผู้คนมากมายที่ยอมให้ความบาปผูกมัดชีวิตตัวเอง
So then we understand that God's will and God's plan does not happen automatically in people's lives.
จริงๆจากตรงนี้ทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าแผนการหรือน้ำพระทัยของพระเจ้ามันไม่สามารถจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้อย่างอัตโนมัติ
That's why the Bible says we are saved by grace through faith.
พระคัมภีร์จึงบอกว่าเราได้รับความรอดโดยพระคุณผ่านทางความเชื่อนะครับ
Grace is God's will, God's plan.
คือพระคุณเป็นแผนการเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า
Grace is what God wants to do in our lives.
และพระคุณคือสิ่งที่พระเจ้าเองต้องการจะทำในชีวิตของ เรา
Or what God has provided for us already.
และเป็นสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมสิ่งดีๆทั้งหมดไว้ให้กับเราแล้ว
But just because there is grace does not mean it'll work in our lives.
แต่ไม่ได้หมายความว่าแค่มีพระคุณอย่างเดียวและพระคุณนี้จะทำงานในชีวิตของเราได้อัตโนมัติ นะครับ
It says we are saved by grace through faith.
พระคัมภีร์บอกว่าเราได้รับความรอดโดยพระคุณผ่านทางความเชื่อ
Right? Which means faith is our response.
นั้นหมายความว่ามันก็มีส่วนร่วมของเราที่ต้องตอบสนองด้วยความ เชื่อ
So everyone must respond to Jesus Christ in faith and get saved.
ทุกคนเองจำเป็นต้องตอบสนองกับพระเยซูคริสต์ด้วยความเชื่อเพื่อที่เขาเองจะได้รับความรอด
We must respond to the plan of God, respond to the will of God, to experience the will and the power, plan of God.
เราก็จำเป็นที่จะต้องตอบสนองกับแผนการของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อที่แผนการนั้นเนี่ยจะสำเร็จลงในชีวิตของเรา
So all I'm saying is this.
สิ่งที่ผมอยากจะพูดตรงนี้ก็คือ
God needs our positive cooperation and response.
พระเจ้าเองต้องการท่าทีการตอบสนองหรือว่าให้ความร่วมมือที่ถูกต้องกับเรา
God needs us to give Him a chance in our lives.
คือพระเจ้าเองอยากที่จะให้โอกาสกับเรา
So give God a chance today
ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าขอโอกาสจากเราเราเองก็ควรจะให้โอกาสกับพระองค์นะ ครับ
to work in our lives,
ที่ เราจะให้โอกาสกับพระเจ้าเข้ามาทำงานในชีวิตของเรา
to help us experience His plan for our lives.
เพื่อที่พระองค์จะได้ช่วยให้เราได้รับประสบการณ์กับแผนการของพระองค์
If we are constantly running away from God,
แต่ถ้าเราเองเนี่ยเดินออกห่างจากพระเจ้าตลอดเวลา
running away from growing in the Word of God,
เราพยายามที่จะไม่สนใจกับการเติบโตหรือเข้าใจในถ้อยคำของพระเจ้า
if we're just running around trying to fix our own life, trying to build our own life in our own way,
และเราก็คิดว่าเราฉลาดพอเก่งพอที่เราจะมาแก้ไขปัญหาตัวเองหรือว่าเสริมสร้างชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น
then we're not giving God a chance in our lives.
เท่ากับว่าเราเองก็ไม่ได้ให้โอกาสที่พระเจ้าจะเข้ามาทำงานในชีวิตของ เรา
The Bible said Jesus stands at the door and knocks.
พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์ได้ยืนอยู่ที่หน้าประตูและพระองค์เคาะนะครับ
If anyone opens the door, he will come in and dine with him.
ดังนั้นใครก็ตามที่เปิดประตูต้อนรับพระองค์พระองค์ก็จะเข้าไปรับประทานอาหารกับเขา
So did you know
คุณรู้หรือเปล่า
that you're not waiting for God?
ว่าคุณจริงๆไม่ได้กำลังรอคอยพระเจ้านะครับ
God has always been ready.
พระเจ้าเนี่ยพร้อมเสมออยู่ แล้ว
to save you,
ที่จะช่วยคุณให้ รอด
to set you free,
ที่จะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ
to bless you.
ที่จะอวยพรคุณ
God has always been ready.
พระเจ้าพร้อมเสมออยู่แล้วนะ ครับ
And so we must open the door for Him
แต่เราเองจำเป็นต้องเปิดประตูให้กับพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา
in our lives.
ด้วย
We must give God a chance in our lives.
เราต้องให้โอกาสพระเจ้าที่จะทำงานในชีวิตของเรา
Don't look at your circumstances
อย่าไปมองดูสถานการณ์ของ คุณ
and say, this cannot change.
แล้วก็คิดว่ามันคงไม่มีทางจะเปลี่ยนแล้วล่ะ
My life can never get higher.
ชีวิตของฉันมันก็คงไม่มีทางที่จะสูงขึ้นไปกว่านี้ได้แล้ว
No, don't be discouraged and hopeless.
อย่าเพิ่งไปท้อใจหรือว่าหมดหวังแบบ นั้น
Just give God a chance.
คุณแค่ให้โอกาสพระเจ้าแล้วกัน
Just pick up yourself and say, God can do this.
ก็ไม่เป็นไรหนุนใจตัวเองแล้วบอกว่าพระเจ้าทำได้
God can turn this around.
พระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนเรื่องนี้ให้ดีขึ้น ได้
So I'm going to seek Him.
ดังนั้นฉันก็จะแสวงหา พระองค์
I'm going to seek His word.
ฉันจะแสวงหาถ้อยคำของพระองค์
I'm going to develop a relationship with Him.
และฉันก็จะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระองค์
I'm going to give Him a chance in my life.
ฉันจะให้โอกาสกับพระองค์ทำงานในชีวิตของฉัน
Some religious people will say, how dare you give God a chance?
คนที่เคร่งศาสนาบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเธอคิดว่าเธอเป็นใครเหรอที่บอกว่าจะต้องมาให้โอกาสพระเจ้า
God can do anything He wants to do.
คือพระเจ้าอยากจะทำอะไรพระองค์ก็ทำได้ตามใจของพระองค์
Well, if that's true,
ถ้ามันเป็นจริงตาม นั้น
then the bad thoughts you had this morning,
ไอ้ความคิดไม่ดีที่คุณมีตอนเช้านี้
God could have controlled it.
พระเจ้าก็คงจะควบคุมไปแล้ว
The bad things you did to people yesterday,
หรือเมื่อวานนี้สิ่งไม่ดีที่คุณทำกับผู้อื่น
all right, God could have stopped it.
ก็คงไม่เกิดขึ้นเพราะพระเจ้าควบคุมแล้วพระเจ้าก็หยุดการกระทำตรงนั้น ได้
But you see, it doesn't happen
แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นใช่ไหม ครับ
until we cooperate with God.
จนกระทั่งเราเองเนี่ยตัดสินใจให้ความร่วมมือกับพระเจ้า
God honors His word.
พระเจ้าให้เกียรติกับถ้อยคำของพระองค์นะ ครับ
When He gives us the power to choose, He gives us the power to choose.
เมื่อพระเจ้าประกาศไปแล้วว่าพระองค์ให้อิสระในการเลือกกับเราพระองค์ก็จะให้อิสระจริงๆดังนั้นเราก็เลือกเอาเองว่าเราจะแสวงหาพระองค์
Right? So we can choose to seek Him. And we can choose to open the door of our life to Him.
แล้วก็ต้องเลือกว่าเราจะเปิดประตูให้โอกาสกับพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา
Let's read a scripture here.
ให้เราอ่านจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกันนะครับ
In 2 Chronicles 16:9,
ใน2พงศ์กษัตริย์บทที่16นะครับข้อที่9
it says, "For the eyes of the Lord run to and fro and throughout the earth, whole earth, to show Himself strong on behalf of those whose heart is loyal to Him."
เพราะว่าพระเนตรของพระเจ้าไปมาอยู่เหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเพื่อสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์โดยเห็นแก่ผู้เหล่านั้นที่มีใจจริงต่อพระองค์ในเรื่องนี้ท่านได้กระทำอย่างโง่เขลาเพราะตั้งแต่นี้ไปท่านจะมีการศึกสงคราม
Now, Israel always lost their focus.
อิสราเอลเนี่ยมักจะแบบเสียการจดจ่อที่ถูกต้องไปตลอดเลย
God wanted Israel to focus on Him, to trust in Him,
เพราะ พระเจ้าต้องการให้อิสราเอลจดจ่อที่พระองค์แล้วก็วางใจพระองค์
and to not look to anything else.
ไม่ใช่ไปมองดูในเรื่องอื่นๆ
But they will always run after wrong, false gods,
แต่ว่าเขาก็มักจะไปวิ่งไล่ตามกราบไหว้พระเทียมเท็จอยู่ตลอด เวลา
just like the Gentile nations around them.
เหมือนกับว่าประเทศชาวต่างชาติที่อยู่รอบตัว เขา
And because of that, they would get into trouble all the time.
และเป็นเพราะการกระทำแบบนี้เองทำให้อิสราเอลต้องประสบกับปัญหาตลอดเวลา
And so And so God says here,
ตรงนี้พระเจ้าก็เลยบอกว่า
because you don't seek me,
เป็นเพราะพวกเจ้าเนี่ยไม่ได้แสวงหาเรา
you're always getting in trouble, you're getting into wars.
เจ้าก็เลยต้องเจอกับปัญหาตลอดเวลาและในที่สุดเจ้าเองก็ต้องต่อสู้ในสงคราม
And so God is always straightforward with Israel.
คือพระเจ้าเองพูดตรงๆกับอิสราเอลตลอด เวลา
Not because God is mean,
ไม่ใช่เพราะพระเจ้าใจร้าย หรอกนะครับ
but because God loves Israel.
แต่พระเจ้ารักอิสราเอลมากต่าง หาก
And God wanted them to experience His plan.
เพราะพระเจ้าก็อยากจะให้พวกอิสราเอลได้รับประสบการณ์กับแผนการของพระองค์
But Israel always strayed away from the path of God.
แต่อิสราเอลก็มักจะออกนอกลู่นอกทางจากแผนการของพระเจ้าเสมอ
Right? That's like many of us.
ก็เหมือนกับเราหลายๆคน
We constantly lose our focus.
หลายๆครั้งที่เราเองก็สูญเสียการจดจ่อที่พระเจ้าไป
Instead of seeking God, we seek after so many things.
แทนที่เราจะแสวงหาพระเจ้าเรากลับไปแสวงหาสิ่งอื่นๆมากมาย
Trying to find the answers in the wrong places.
พยายามที่จะไปค้นหาคำตอบในที่ที่มันก็ไม่มีคำตอบให้เรา
And we have experience, we get into trouble a lot.
แล้วประสบการณ์ที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเราก็เจอกับปัญหาเยอะแยะ มากมาย
So I'm not saying this to condemn anybody.
ผมไม่ได้พูดตรงนี้เพื่ออยากจะมาต่อว่าอะไรใคร นะครับ
But all I'm saying is God is so good
แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกแล้วย้ำตรงนี้ก็คือพระเจ้าดีมาก เลยนะครับ
that really He's waiting for us
และพระองค์เองก็รอคอยเราอยู่ เสมอ
to turn to Him,
ที่อยากจะให้หันกลับมาหา พระองค์
to turn our hearts to Him,
หันหัวใจของเรากลับมาหา พระองค์
to seek Him,
หันกลับมาแสวงหา พระองค์
because all our answers are in Him.
เพราะว่าทุกคำตอบที่เราต้องการเนี่ยอยู่ที่พระเจ้าคนเดียว
Notice it says, for the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth.
เพราะว่าพระเนตรของพระเจ้าไปมาอยู่เหนือแผ่นดินโลกทั้งสิ้นนะครับ
Why?
ทำไม ล่ะ
Because God is looking for an open door.
เพราะพระเจ้ามองดูว่าใครจะให้โอกาสกับพระองค์
God is looking for people who will open their lives to Him.
พระเจ้ากำลังมองดูว่ามีใครที่จะเปิดชีวิตของเขาให้กับพระองค์บ้าง
His eyes run to and fro,
สายตาของพระองค์เนี่ยมองไปมองมา
looking for people who are seeking Him,
กำลังมองหาดูว่ามีใครบ้างที่แสวงหาพระองค์อยู่
looking for people whose hearts are connected to Him.
แล้วมองดูว่าใครบ้างที่อยากจะเชื่อมต่อหัวใจของเขากับพระองค์
To do what?
เพื่อจะทำอะไร ครับ
It says to show Himself strong.
เพื่อที่พระเจ้าเองจะสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ให้กับเขาได้เห็น
See, God wants to show His power in our lives.
เห็นไหมว่าพระเจ้าเองต้องการที่จะใช้พลังของพระองค์ทำสิ่งดีๆให้กับชีวิต เรา
He wants to show His goodness, His greatness in our lives.
พระองค์ต้องการจะเปิดเผยให้เราได้เห็นความดีความยิ่งใหญ่ของ พระองค์
He wants us to see His blessings in our lives.
และพระองค์เองก็อยากจะให้เราได้เห็นพระพรของพระองค์เกิดขึ้นใน ชีวิตของเรา
And God wants to show Himself strong on our behalf.
พระเจ้าเองอยากจะเปิดเผยให้เราเห็นว่าพระองค์นั้นทรงเข้มแข็งพระองค์สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้
Like I said, God has always <laughs> been ready.
อย่างที่ผมพูดเมื่อก่อนหน้านี้นะครับว่าพระเจ้าพร้อมตลอดเวลานะครับ
He wants to turn your bitterness into love and forgiveness.
พระเจ้าอยากจะเปลี่ยนใจที่ขมขื่นของคุณให้เป็นความรักและการให้อภัย
He wants to turn your depression into peace and joy.
พระเจ้าอยากจะเปลี่ยนความรู้สึกซึมเศร้าของคุณให้เป็นความสุขความชื่นชมยินดี
He wants your bitter marriage to turn sweet.
พระเจ้าอยากจะให้ชีวิตคู่ที่มีแต่ความขมนั้นเปลี่ยนเป็นรสชาติที่หวาน ขึ้น
He wants to turn your lack into abundance.
พระเจ้าอยากจะเปลี่ยนความขัดสนของคุณเป็นความอุดมสมบูรณ์
He wants to turn your purposeless life to a purposeful life.
พระเจ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตที่ดำเนินไปแบบไร้ค่าไม่มีจุดประสงค์ให้มีจุดประสงค์ที่ดี
He wants to change that always that feeling of meaninglessness in your life
พระเจ้าอยากจะเปลี่ยนความรู้สึกให้คุณใหม่ที่คุณมักจะมีความรู้สึกตลอดว่าคุณเหมือนเป็นคนไม่มีค่า
to a life full of meaning.
ไปสู่ชีวิตที่คุณรู้ว่าคุณเนี่ยมีค่ามากมหาศาลสำหรับพระองค์
God wants to do great things, good things in your life.
พระเจ้าอยากจะทำสิ่งดีๆสิ่งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ นะครับ
But we must give Him a chance.
แต่เราต้องให้โอกาสพระองค์ด้วย
We must open our lives to Him.
เราต้องยอมเปิดชีวิตของเราให้กับพระองค์จริงๆเราต้องแสวงหาพระองค์ด้วยสุดหัวใจของเรา
We must seek Him with all our hearts. These things will never happen automatically
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เองโดยอัตโนมัตินะ ครับ
because He has given us the power to choose.
เพราะว่าอย่าลืมว่าพระองค์ได้ให้อิสระและก็อำนาจในการตัดสินใจกับเราไป แล้ว
Think about this.
คุณลองคิดดูนะครับ
God has given us the power to reject Him or accept Him.
พระเจ้าให้อำนาจกับเรานะคะว่าเราเลือกที่จะยอมรับพระองค์หรือปฏิเสธพระองค์ ก็ได้
That's the power that we have.
นั่นก็คืออำนาจที่เรามีอยู่ในชีวิต
And so choose God.
อยากจะให้คุณใช้อำนาจนี้ในการเลือกพระเจ้า
Choose to seek Him.
เลือกที่จะแสวงหาพระองค์
Choose to grow in His Word.
เลือกที่อยากจะโตเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์มาก ขึ้น
And God will do what He said He will do.
แล้วพระองค์ยังไงก็จะทำอย่างที่พระองค์สัญญาไว้แน่นอน
He will show Himself strong in your life.
ว่าพระองค์เองจะสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ให้กับคุณได้ เห็น
I'm telling you, that's a powerful, powerful experience to have.
และผมบอกคุณเลยนะคะว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยพลังมากๆเลย
So don't give up.
อย่าเพิ่งยอมแพ้ นะ
Don't lose hope.
อย่าเพิ่งหมดหวัง
God can show Himself strong in your life.
พระเจ้าสามารถจะสำแดงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตของคุณ ได้
All you have to do
แต่สิ่งที่คุณต้องทำก็ คือ
is give God a chance.
ให้โอกาสพระเจ้าเถอะนะครับ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกัน
Father, I open my life to you today,
พระบิดาวันนี้ลูกขอเปิดชีวิตของลูกให้กับพระองค์
knowing that you are the true answer.
โดยที่ลูกรู้และยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นคำตอบที่แท้จริง
And the true help comes from you.
ความช่วยเหลือที่แท้จริงมาจากพระองค์เท่านั้น
You created my life,
พระองค์เป็นผู้ที่สร้างชีวิตของ ลูก
and you know what's best for me.
และพระองค์รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับ ลูก
So I turn my heart to you,
วันนี้ลูกขอหันหัวใจกลับมาหา พระองค์
and I thank you, Father,
และขอบคุณพระบิดา
that your plans, your will
ที่แผนการและน้ำพระทัยของพระองค์นั้น
will be displayed in my life.
จะถูกสำแดงออกมาในชีวิตของ ลูก
And I give you the glory
ลูกถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
in Jesus' name.
ในพระนามพระเยซู เอเมน
Amen. Well, you have a great day today.
ก็ขอให้คุณมีวันที่ดีในวันนี้นะ ครับ
We'll see you again next time.
และเราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ